ลวดตะข่ายอะไรแล้วปูแข็งๆหน่อยดีไหม
เอาเอา เอาอย่างนี้ ปกติก็ต้องเจาะตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหม เจาะเจาะอยู่แล้ว
ถ้า จามเด็กไปมันจะไม่สวย
ใช่
เนี่ย
ฮะ
จามเด็กไปมันจะไม่สวย
เนี่ย
ใครใครมองข้างหลังนะ
นี่
แหละ
นี่นี่
ผมมองข้างๆไม่เห็นแล้วหรอ
นี่นี่
เด็กโคโดอยู่
ไม่เหล็กตัวนั้นอ่ะ ถ้าเกิดว่าจะทำไม่ให้เห็นเหล็ก
แต่แต่ผมว่าอยู่อยู่นะเพราะมันมันเยอะอยู่
ใส่เชื่อมเหล็กเส้นใส่แล้วก็ถักลวดตะข่ายใส่แล้วก็ปูนใส่ปูลงไปมันก็เป็นมันก็เป็นเหมือนกับ
เอาเอาเอาตรงนี้แข็งแล้วอ่ะ
เหมือนกับอ่า อ่าเหมือนกับใบยอดละกา
เอาตรงนี้แข็ง เชื่อมต่อ เห็นไหมดูเอาเชื่อมตรงกลาง
แข็งเขาใส่อ่ะ จะใส่เส้นเดียวหรือใส่สองเส้นน่ะแค่นั้นแหละ
ก็ถ้าได้ขึ้นไปแล้วก็ มันโอบถึงก็เอาปูนโปะโปะหน่อย
ใช่
ปิดรอย
มันมีร้อยแปดวิธี
ไหวมีเด็กอ่ะมีเด็กก็ไหว มีเด็กก็ไหวได้
วิธีนี้ร้อยเก้าดิ
อืม มันมีร้อยแปดวิธี
แล้วแต่วิธีแต่เราไม่ทำ
แบบนี้เนาะ
แต่เราไม่ทำ
แยกมือ
แบบแบบนี้เนาะ
เอ๊ะก็ตอนนั้นนะไม่ทันอ่ะ มันจะเป็นลีลาอย่างอื่นมากกว่านะ มันเหมือน มันเหมือนหางพญานาคไปเป็นเหมือนนาคเกี้ยวใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันจะไปเกี้ยวตรงเป็นดอกบัวบนสุดอ่ะมันควรจะมีลวดลายมาก
ไหม มาอย่างเงี้ย
มันจะสะบัดจะสะบัดขึ้นมาแบบนี้ใช่ป่ะ ใช่ป่ะเออ อืม
แหลมไปเรื่อย
ใช่ ก็จะเล่น เล่นก็ต้องขึ้นสูงมาอย่างนี้เรื่อยๆยิ่งไปใหญ่นะมือเลย
แล้วก็ดอกบัวไงดีมันนี่ หัวแหลมปิ๊บตรงเนี้ย
เออใช่ใช่
ถูกไหม
เป็นอย่างนี้ก็ได้มาอย่างนี้แหละพี่
ใช่ใช่ลุงพลอย่างนั้นสวย
ถูกไหม
อย่างนั้นสวย
มันต้องมีลีลานะถ้าจะใส่ข้างบน
อย่างนั้นนะสวย
อ้าว
เนี่ยเห็นไหม
เอาเอาเอา
ยาวขึ้นไปอีกทีนี้นู่น
มันก็ต้องใส่เหล็กไงมันจะต้องใส่เหล็กไง
ได้ได้ลุงพลลุงพลลองลองลองวาดอีกด้านหนึ่งไหม
ว่าดิ
ลองวาดอีกข้างหนึ่งไหม
มันจะเหมือนมันจะเหมือนหางนะ
ดอกบัวดอกบัวดอกบัว
เท่ากันหรือเปล่าทีนี้
ดอกบัว
นะ
เนี่ยเจาะตรงนั้นแล้วก็เชื่อมเหล็ก
หมื่นได้เด่น
ตั้งขึ้น เชื่อมเหล็กเชื่อมเหล็กตั้งขึ้นแล้ว
ไปไหนแล้ว เต็มเต็ม
อันนี้คืออันนี้คือปลาเท้า
ถูกป่ะไปอย่างนี้ไหม ใช่มันก็ย้อยขึ้นไปนะมันก็มันก็เหมือนกับ
มันก็จะมันคล้ายๆแหลมๆขึ้นมา
ใช่มันโค้งไปหน่อย
มันก็จะไม่ถูก
ใช่
ปากเราถูกคอเลย พอดีแหละแต่เด็กก็จะมาดามไป
งานยากกันไปเรื่อย
ตรงคอแคบนี่แหละ
ภาษาปนึกนั่น
ภาษาบันทึกครับหลวงพ่อ
ภาษาปนึก
นึกเอาเมื่อกี้เนี่ย หลายคนคิดก็ช่วยกันคิดมันก็
มีแบบก็เลยนึกออก
จอยผม
มหาลัยนี่เรามหาลัยที่ความคิด
หลายความคิดมันก็ มันก็จะบันเจิด
นี่แหละ ได้คนละนิดละนิดมา รวมกันก็ คนถ่ายรูปสวย
ผมจบศิลป์มาครับ
จบศิลป์เลย
ศิลป์เปิดศิลป์เปิด
อุปกรณ์
ศิลป์ศิลป์ไม่นี่ครับศิลป์ศิลป์ไม่เรียบร้อยครับผมจบ จบศิลป์ไม่เรียบร้อยเพราะว่า ผมได้อันดับสองวาดรูปแข่งกันกับพี่ชาย
สองคน
แข่งกันสองคน
ด้วยเลย
เอา ในในชั้นไม่มีใครวาดรูปเป็นอ่ะผมก็แข่งกับพี่ชายผมสองคน
อ๋อผมเข้าใจ
อ่า
สอง
เอาพอแข่งไปเป็นตัวแทนโรงเรียน
เสือป่ะ
เสือหล่อน
เสือหล่อน
ที่กี่ข้อ ก็ไปได้ที่สองของจังหวัดอ่ะ เพราะว่าเอาแค่ตัวแทนไปก็จะมีครูศิลปะเข้ามาสอน เวลาไปนั่นมันมันมันต้องไปอ่าวาดวาดรูปแข่งกับเวลา
เอาขนาดนี้
แปดสิบ
แปดสิบเนี่ย
เขาวาดรูปแข่งกับเวลานะครับเวลาเขาแข่งกันระดับจังหวัด
อะไรวัด
จับเวลา
แล้วความสูงมันเท่าไหร่ มันจะปาดอะไร
ผมนะวาดรูปข้างขวาแต่ผมใช้เวลานาน พี่ชายผมซ้ายมันออกแบบมันไวมาก
เหลือ
ทัน
เพราะว่ามันไม่ได้เป็นแผ่น
แพ้ยอมรับว่าแพ้พี่น้อง
หนึ่งแปดห้า
มันความคิดมันไวกว่า
หนึ่งแปดห้าแปดสิบ
พอสองอันพอ พอมันไม่ได้ตัดครึ่ง เราต้องหา
ก็คือด้านหลังน่ะ ด้านหลังที่ว่ามันจะแข็งแรงไม่แข็งแรงอ่ะ ในอนาคตข้างหน้าถ้าเกิดมี
มันยึดได้
ลูกแก้วอะไรสักอย่างแล้ว
มันยาวแล้ว
หรืออะไรศักดิ์สิทธิ์อะไรใส่ข้างหลังแล้วโผล่
ได้ แต่มีคนมาแปลง
โผปูนใส่เพราะคนมากราบไหว้
ยาวก็ได้ มีคนมา
เพราะคนมากราบไหว้ขอพรใส่ไปหมด
มองมองไกลนะ
เขาก็หลอด วัดวาศาสนาทั้งนี้วัด ไม่งั้นก็จะไปขุดพระพุทธรูปเก่าเลย
หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าได้ไหม
ใช่ต้องเอาอะไรที่เป็นมงคลใส่
ให้ โอคลิกทำคาถาไหว้พระหลวงพ่อสมเด็จทันใจ
ครับ
เพราะว่ามันไม่มี คาถาคาถาบูชาขอแล้วรวยขออย่างนี้
เอาเอาเหล็ก
อยู่ที่วัดพันใจที่ดอยคำมันมีมีคาถาแบบไหนนะบรนใจเคยไปยัง
อันนี้อันนี้มันมันไม่ใช่หลวงพ่อทันใจ แล้วไม่ใช่เทพทันใจ
สมเด็จทันใจ
อ๋อ
สำเร็จ
นะนี่สมเด็จทันใจ
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้
สมเด็จทันใจ
เดี๋ยวมันมีแล้วแต่มัน
ของหลวงพ่อทันใจก็ก็มาแปลอักษรให้มัน
มีวาจาอย่างเงี้ย
ใช่
เดี๋ยว
เข้ามาอย่างนี้ถ้าจะเอาแบบจินตนาการแบบโค้ง
หลวงพ่อนำไปที่ พระธาตุช่อแฮจังหวัดแพร่ไปไหว้ด้วย
หนัง จับแบ่ง
คาถา
ครับ
ข้างหลังข้างหลังไม่พอเลย
ช่อแฮก็ผมไปมาแล้วช่อแฮ
พ่ออะไรมาแล้ว
ช่อแฮ
ไปกับพี่นวัดมั้งวันนั้นอ่ะเราขากลับแล้วแวะไปน่ะ
พระธาตุช่อ
พอเราพักอยู่ที่ ที่จังหวัดเลย
จังหวัดจังหวัดแพร่แล้ว
ที่ให้เสือ search ดู
เพราะมันจะเฉียง
ต้องไปโรงแรมเก่าเก่า
อีกด้านหนึ่งก็จะเฉียง
เป็นโรงแรม
ก็ได้
ในมืดฟ้าปิดอยู่ในมืด
โรงแรมเต็มนะวันนี้โรงแรมเราเยอะมากเลยคนเยอะ
เอารีสอร์ททางนี้ก็ได้ทางนี้ทางจ้าจ้า
เอาแล้วจองเรียบร้อยแล้วจองไปแล้ว
บอก จ้าว่ารีสอร์ทไหนนะที่ว่าจ่าตรงนี้
โอ้ คุยกันไม่รู้เรื่องรีสอร์ทอะเจอเขาคุยไม่รู้เรื่อง
จ้าดิจ้าค่อยน้อยนะ คุยไม่รู้เรื่องเหรออ้าวคุยไม่รู้เรื่อง
คุยไม่รู้เรื่อง
ที่ไหนอ่ะ
ไม่คุย
อันนี้อะไร
ผมคุยมาหลายรอบแล้วราคาก็ไม่ได้
นี่อะไรหนึ่ง
ที่ไหน
หนึ่งแปดห้า
นี่แหละรีสอร์ทเลยมานี่แหละ
อ๋อแปดสิบก่อนนะ
ผมพักมาหลายโรงแรมแล้ว เนี่ยคุยกันรู้เรื่องที่สุดเนี่ยคุณใจนี่แหละ
แปดห้าทางด้านนี้
ทักมาตั้งแต่รุ่นพ่อเขาแล้ว
ด้านนี้เจ็ดสิบบุญทวี
บุญทวี พักตั้งแต่มีอยู่หลังเดียวอ่ะ
ประมาณแปดสิบอะเจ็ดสิบ
ไม่ส่วนมากผมมาผมนอนราชา
เจ็ดสิบแปด
นี่เท่าไหร่หนึ่ง
เออมีราชาอีกเจ้าหนึ่ง
ราชาโฮเทลหลังไอ้ก่อนก่อน
หนึ่งแปดชาบอกเขาไปแล้ว
โรงแรมราชา
เจ็ดสิบแปดความกว้าง
หนึ่งแปดห้า
มันมันก็ดีอยู่คือเท่าไหร่หกร้อย
เห็นไหม นายชอบนอน กันก็แบ่งครึ่ง
ห้าร้อย
นี่ก็แบ่งครึ่ง
ห้าร้อย
อันนี้อันนี้ไม่ถึงหนึ่งแปดห้า
มันรับรองได้เยอะกันมา
แปดสิบ ฮะ
ใช่มันเป็นโรงแรมใหญ่
แปดสิบนี่แหละที่การวัด
แปดเจ็ดสิบเก้าอย่างนี้เนี่ย
แต่ว่า ตอนนั้นเคยมา
เจ็ดสิบแปดหน้าฉากตรงนี้หนึ่ง
มาจะมาพักไอ้นั่นแหละ
เจ็ดสิบแปดนะถ้าจะเอาหน่อย
บั้งไฟพญานาค
เจ็ดสิบแปด
คืนเท่าไหร่ เมา
ไม่ได้นะแผ่นนี้แผ่นเดียวไม่ได้ถ้า
สี่พันห้า
มันเฉียงตัดเฉียง
ทำตรงนั้น ฮะ
เขาขึ้นทุกโรงแรมมันไม่มีห้องพัก
ตัดเฉียง
เออเออตัดเฉียงมันยิง
ที่ไหนก็ไม่มี
มันฝั่งนู้นก็ได้ฝั่งนู้นก็มานี่
ได้อยู่ ตัดทะแยงมันนี้ได้อะถ้าถ้ากินทะแยง
ไอซีซั่นเนาะ
แบ่งนะต้องเอาแบ่งนะ ไม่ได้
ก็ฝั่งนู้นก็เฉียงมาไง
เอาเอาแบ่งเอาแบ่งอย่างนี้ดีนะ
ฝั่งนู้นก็เฉียงมาไม่อยู่จบอยู่ประมาณนี้
จองล่วงหน้าด้วยนะ จองล่วงหน้าเดือนนึง
ฝั่งนู้นก็เฉียง
เพราะเขาเปิดจองวันเดียวเขาก็เต็มแล้วเขาบอก
เอาลองวาดดูก็ได้
ไม่พอมืด ไม่พอถ้ามันแบ่งอย่างนั้น
การวัดถึงไหน
แปดสิบ
วัดข้างล่างก่อน แปดสิบ
ดีเหรอ
ครับสี่สิบ
แปดสิบ ไปตามมัน ปั๊บ
อ๋อนี่สูงขึ้นไปขนาดนี้เหรอ
นี่ ลองดู
แล้วก็นู่นเลยแปดสิบ
เออตรงนู้นได้
ได้ มาแต่ฝั่งนู้นได้
ตรงนี้ได้